สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport 4 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ที่ครูท็อปเนี่ยมารีวิวไม้แบดมินตัน FELET นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม้แบดรุ่นนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆ ได้หลาย ๆ คนเลยนะครับ ซึ่งไม้รุ่นนี้มีบาลานซ์ให้เลือกถึง 3 ระดับเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ TJ Power Series นั่นเอง ไม้แบดมินตัน FELET รุ่น TG Power นะครับ ก็ออกแบบมาให้ค่อนข้างลงตัวมาก ๆ ตัวเฟรมจะเป็นเฟรม Aerodynamic Frame นะครับ ก็เป็นเฟรมที่ลู่ลมตัดอากาศ เพิ่มแรงปะทะและเพิ่มความเร็วของลูกแบดนั่นเองนะครับ ตรงคอไม้แบดไม้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ T-Joint Power System นะครับ เป็นรูปทรงตัว Y ที่กว้างมากขึ้นนะครับ ช่วยรักษาการบิดตัวของหน้าไม้และก้านทำให้ตีได้อย่างต่อเนื่องและแม่นยำนะครับ และที่ไม่ค่อยได้เห็นในไม้รุ่นอื่นเลยนะครับ นั่นก็คือตัวด้านข้างของเฟรมมีการ soft เป็นร่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยจะเป็นร่องลงไปนะครับ เพื่อช่วยรักษาระดับความตึงเอ็นให้คงที่ และใช้ได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ภาพรวมของไม้ TJ Power Series นะครับ สีสันภายนอกออกแบบมาได้ดูสวยมีราคานะครับ ซึ่ง TJ Power เนี่ยก็ออกแบบบาลานซ์มาถึง 3 ระดับนะครับ ก็คือ 1 TJ Power ก็จะเป็นไม้ที่เหมาะกับสายบุกนะครับ ตีได้ทรงพลัง 2 TJ Power Control นะครับ เหมาะกับผู้เล่น All Around นะครับ ตีได้ทั่วไปนะครับ เน้น Control และ 3 นะครับ TG Speed ก็ตรงตามรุ่นเลยนะครับ เน้นความเร็วและความคล่องตัว ก็เดี๋ยวเราไปดู feel การตีจากครูท็อปทั้ง 3 รุ่นกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลย ก็วันนี้นะครับครูท็อปได้ไม้ FELET TG Power มา 3 ไม้นะครับ ก็จะมีทั้งสาย Control Speed แล้วก็ Power ก็เดี๋ยวเกมแรกครูท็อปจะเอาสาย Control ไปตีก่อนดีกว่านะครับ Control เพราะครูท็อปสาย Control อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง สำหรับ TJ Power Control นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหัวไม้เนี่ยค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับ ตัวไม้เนี่ยออกลูกเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ การจับไม้เนี่ยค่อนข้างกระชับมือนะครับ แล้วก็รับก็ดีตบก็ดีนะครับ ใครสาย all round TJ Power Control เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียว ก็หลังจากตีสาย Control ไปแล้วนะครับ เซต2เนี่ยครูท็อปก็จะลองสาย Power เลยนะครับ ว่าลูกตบเป็นยังไงบ้าง วันนี้เจอน้องที่ ฝีมือไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เดี๋ยวดูไปว่าเขาจะรับลูกตบเราได้ไหม <laughs> ฮาร์ดมันอยู่ไหนวะ ก็ต่อมานะครับ รุ่นที่ 2 ก็จะเป็น TG Power สาย Power นะครับ ก็ต้องบอกว่าลูกตบเนี่ยแตกต่างจากตัว Control เนี่ยยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ ลูกตบเนี่ยทรงพลังมากๆ ที่สำคัญก็คือการตีเนี่ยก็ยังตีได้ง่ายอยู่นะครับ แต่จะรู้ถึง feel ว่าไม้ตัวนี้มีการหนักหัวค่อนข้างพอสมควรเลย ใครสายบุกสายตบนะครับ ก็ต้อง TJ Power Power มี Power 2 ตัวนะครับ ลองซื้อไปใช้กันดู ก็จบไป 2 เซตแล้วนะครับ เหลือไม้สุดท้ายเป็นสาย speed นะครับ ที่หัวมันไม่หนักมาก เดี๋ยวไปดูว่าจะตีเร็วยังขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเชิญ ผู้ช่วย 2 คนมาดวลกับคุณท็อปนะครับ มาลองสาย speed ไปชมกันเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสาย speed นั่นเอง ตัวไม้เนี่ยตีได้ไวมากๆเลยนะครับ ก็ตามรุ่นของเขาเลยนะครับ แล้วก็ลูกตบเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ แต่ลูกตบเนี่ยจะไม่หวือหวามากนะครับ ก็ใครที่ชอบไม้ที่มีความคล่องตัวนะครับ มีความรวดเร็ว บอกเลยว่าตัว TG Power สาย speed เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับครูท็อปเนี่ยตีคู่ผสมได้สบายๆเลยก็เดี๋ยวมาสรุปภาพรวมนะครับของไม้ TG Power กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวไม้เนี่ยวัสดุค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงทำให้เวลาเราตีเนี่ยตัวไม้ค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็ ตัวก้านเนี่ยดีดได้ดี แล้วก็ตัวเฟรมที่เป็นรูปตัว Y นะครับ ก็เลยบอกว่าตัวเฟรมเนี่ยตีค่อนข้างง่ายนะครับ จุด T point เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ และที่สำคัญนะครับ TJ Power เนี่ยออกแบบมา balance ถึง 3 ระดับด้วยกัน ใครชอบแบบไหนนะครับ Speed Control Power ก็ลองหาซื้อนะครับ ทดลองตีได้ตามตัวแทนชั้นนำนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ในตัวไม้ Felet นะครับครูท็อปก็จะมีรีวิวน่าจะเรื่อยๆนะครับ ก็รอไม้ demo เข้ามาที่ร้าน Thunder Sport นะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะรีวิวอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามช่อง Thunder Sport 4 ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า TG Power balance ถึง 3 ระดับ